ลงทุนให้พอดีครับอย่าเครียดเกินไปอย่าทำอะไรเกินตัวผมจะบอกคนในเพจเสมอว่ารวยช้าเนี่ยยังดีกว่าแบบนั่งเครียดแล้วคนรอบข้างไม่มีความสุขไปด้วย พอเราเห็นเรื่องโควิดเนี่ยทำให้เรารู้ถึงความสำคัญของสุขภาพทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจผมว่าตรงนี้สำคัญมากถ้าในมุมการลงทุนเนี่ย มันก็ทำให้เราต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนเยอะขึ้นนะจะลงทุนแบบเดิมก็ไม่ได้แล้ว ผมมองว่ามันไม่ได้ลดลงแต่มันแค่หาช่องในการลงทุนยากขึ้นนะครับเราแค่มองหาการลงทุนที่เหมาะสมกับเราทุกวิกฤตมันมีโอกาสเราแค่หาโอกาสตรงนั้นให้เจอ คนที่ซื้ออยู่เองเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะครับจะได้ของที่ดีในราคาที่เหมาะสมราคาที่ถูกผมว่ามีเพื่อนๆหลายคนเลยสามารถซื้อคอนโดดีๆในทำเลดีๆได้แล้วก็หลายคนก็ลงทุนคอนโดในช่วงนี้ก็ไปต่อได้เคสที่เจอกับตัวเองทำให้ผมได้ซื้อคอนโดที่เคยมองไว้ไกลๆเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงแต่ว่าพอมันเจอช่วงลดราคาปุ๊บแล้วเราพร้อมเนี่ย เราก็ตัดสินใจได้เลย เมื่อก่อนเนี่ยคอนโดเราจะเน้น อะไรที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางเยอะๆ co-working space co-living co-kitchen นะครับหลายอย่างที่มันเป็น public sharing พอเราเจอเรื่องโควิดผู้พัฒนาอสังหาเนี่ยจะให้ความสำคัญกับ sizing ของห้อง unit layout พื้นที่สีเขียว ถ้าในมุมลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซื้อมาขายไปหรือว่าปล่อยเช่าผมจะเน้นเรื่องดอกเบี้ยครับเพราะว่ายิ่งดอกเบี้ยต่ำเท่าไหร่เราก็มีค่าใช้จ่ายน้อยลงเท่านั้นแต่ถ้าเราซื้ออยู่เองก็จะดูเรื่อง ราคาแล้วก็ดูโครงการที่ดีเพราะว่าเดี๋ยวนี้คอนโดเนี่ยมีให้เราเลือกเยอะมากแต่ว่าที่เหมาะเราจะซื้ออยู่เองเนี่ยผมมองว่ามีไม่เยอะยิ่งถ้าเรามองให้ความสำคัญกับเรื่อง สุขภาพเรื่อง well-being ผมว่าช้อยเหลือน้อยมากๆครับ สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากฝากเพื่อนๆก็คือลงทุนให้พอดีครับอย่าเครียดเกินไปอย่าทำอะไรเกินตัวผมจะบอกคนในเพจเสมอว่ารวยช้าเนี่ยยังยังยังดีกว่าแบบนั่งเครียดแล้วคนรอบข้างไม่มีความสุขไปด้วยมองว่าการลงทุนกับการมีความสุขเนี่ยมันควรจะไปด้วยกันถ้าช่วงไหนทางโครงการที่เราเคยเล็งไว้มีโปรโมชั่นดีๆแล้วมันถูกกว่าที่เราเคยสนใจเทียบเคียงดูแลกับทำเลใกล้เคียงโครงการนี้ถูกที่สุดผมมองว่ามันก็มีโอกาสไปต่อได้แต่ผมอยากให้มองเทียบทั้งโครงการในปัจจุบันและโครงการในอนาคตก็อาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมนิดนึงทำเลใกล้ๆเคียงเนี่ยมีโอกาสมีอะไรเปิดเพิ่มอีกไหม ใช้ชีวิตให้เหมาะสมนะครับผมตื่นขึ้นมามีความสุขทุกวัน แล้วก็มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีผมว่าอันเนี้ย make sense แล้ว หลักๆครับที่ผมชอบก็จะเป็นเรื่องการมีสุขภาพที่ดีเวลาเราอยู่โครงการนะครับคอนเซปต์ของโครงการคำว่า Luxury Redefine เนี่ยมันเหมาะกับผมมากมัน represent มุมมองที่ผมมองตัวเองในตอนนี้ก็คือ การที่เราใช้ชีวิตให้เป็นตื่นขึ้นมาแล้วมีความสุขมีสุขภาพกายที่ดีสมัยก่อนเนี่ยผมมองว่าโครงการที่เป็น Luxury เนี่ยคือโครงการตึกสวยๆหรูๆอยู่ในทำเลที่เป็น Prime Area แค่นี้พอสุดท้ายเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญกับ ความเป็นส่วนตัวและการอยู่แล้วเนี่ยมีประสบการณ์การใช้ชีวิตที่ดีซึ่งหาคอนโดตรงนี้หาได้ไม่เยอะครับในประเทศไทย ชอบตรงคอนเซปต์ที่ว่าโครงการนี้เป็นโครงการแรกในประเทศไทยเลยที่ได้ WELL Multifamily Certified เป็นโครงการที่เน้นเรื่องสุขภาพนะครับ อย่างแรกที่ผมชอบคือระบบกรองอากาศ ระบบ ventilation system ที่ดึงอากาศจากภายนอกกรองมาแล้วก็ใช้ภายในไม่ว่าเราจะอยู่ในโครงการพื้นที่ส่วนกลางหรืออยู่ในห้อง เรื่องที่ สอง ก็คือนี่เป็น lead free น้ำที่เราใช้ดื่ม หรือว่าที่เราใช้ ทั่วไปนะครับจะมีการกรองเข้ามาทำให้เราได้ใช้น้ำที่สะอาด จริงอีกอย่างที่ผมชอบอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีครับไม่ว่าจะเป็นชุดครัวรวมถึงพวกประตูหน้าต่างอะไรเงี้ยก็ใช้ของนำเข้าทำให้เรามั่นใจว่าอยู่ในห้องเรื่องเสียงเรื่องแสงเนี่ย เราน่าจะไม่ต้องกังวลทำให้เรานอนหลับได้ ถ้ามีอย่างก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลาง จะค่อนข้างออกแบบให้มันเรียบ แต่ว่ามีรายละเอียด เรื่องแสงที่จะเข้ามาตรงไหนเนี่ยผมว่าโครงการเนี่ยให้ความสำคัญเยอะมากนะครับสระว่ายน้ำฟิตเนสเนี่ยก็มีให้ครบ